สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบการทำงานของตัวเซ็นเซอร์แล้วก็ตัวพัดลมนะครับ ว่าอยู่ในลักษณะที่การทำงานที่ปกติหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นจากอันนี้ก็คือตัวหน้ากากของเรานะครับ สามารถแกะฝาเปิดดูตัวมอเตอร์ได้ อันนี้มอเตอร์ยังไม่ได้ทำงานนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับก็คือ 1 เลยก็คือต้องเปิดสวิตช์ power ตรงนี้นะครับ 2 เลยก็คือต้องดูตำแหน่งของตัว เซ็นเซอร์ตรวจจับลมหายการตรวจจับการหายใจนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับเขาจะตรวจสอบลมหายใจของเรานะครับ เพื่อสั่งให้ตัวมอเตอร์ด้านหน้าเนี่ย ทำงานสอดคล้องกันกับการจังหวะการหายใจของเรานะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็คือกดเปิดก่อนนะครับ วิธีการตรวจสอบมอเตอร์ที่ ให้ผลที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือใช้เป็นระดับที่ 3 นะครับ ก็กด 3 ครั้งจะมีเสียงดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บ3ครั้งนะครับ เมื่อเราจะเห็นว่าตัวมอเตอร์เนี่ยทำงานในลักษณะที่แรงลมคงที่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสถานะของมอเตอร์เป็นในโหมดของ standby นะครับ แล้วเราก็เอานิ้วอุดดู แล้วก็ปล่อย เราจะได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงาน ที่เขาจะดูดลมเข้ามา ตัวนี้ก็เหมือนกับจังหวะการหายใจของเราครับ เวลาเราหายใจเข้าเขาก็จะ ช่วยดูดลมเข้ามานะครับ เสียงจะค่อนข้างดังนะครับ แสดงว่าตัวนี้มอเตอร์ทำงานได้ปกตินะครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมปรับระดับแรงลมอะไรไม่ได้นะครับ ให้ลองทำแบบนี้ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วก็ยังใช้งานไม่ได้ ก็อันนี้ก็คือให้ติดต่อเข้ามาที่ศูนย์บริการนะครับ ขอบคุณครับ